น่ารักมาก ไม่ดื้อนะเนี่ย เออ แบบนี้นะดีมาก เก่งมาก โอ้โหตัวนี้เลิกดื้อแล้ว เลิกดื้อแล้วนะนี่ น้ำตาลวันนี้ไม่ซนนะ <laughs> มีอย่างกับมิตรสิมังงับเห่าเนาะคุณน่ะ งับเราเอานอนดีๆ นั่งต่างดีๆเร็วๆเร็วๆเห็นไหมเห็นไหมนะตัวนั้นเขายังไม่ดื้อเลย เธอน่ะดื้อ เอ้า งับเข้าไปบ่นี่ น้ำตาลงับเข้าไปเลย งับเข้าไปเลย เออ อยู่ดีๆหน่อยลูก น้ำตาลเธอก็อยู่ดีๆเนี่ย เธอจะมึนหลาย เห็นป่ะคุณ คุณ เขาไปกินนมหรือเปล่า ไป หนูดำให้ลูกกินนมหน่อย โอ้นอนลงแล้วบ่กิน <laughs> อันนี้ก็ดื้อวิ่งไปวิ่งมาซนซน เอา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 โอ้ตก ตกเลย ตกลงไปเลยเห็นไหมน่ะ ดื้อน่ะ ตกลงไปเลยเห็นไหมความดื้อน่ะ เอาน้องตักดีๆเร็วๆอย่าดื้อเลยอ๋อ อย่าทำร้ายกัน อุ้ยเห็บเหรอ เห็บเหรอ เดี๋ยวดูให้นะ เอาแป้ง เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาแป้งมาทาให้ โอ้ยมันคันน่ะ เห็นบอน่ะ มันคัน อย่าแกล้งกัน เอ้า ตีมันดอก ทำไมดื้อจังเลย อ่ะเอาพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง เออเออเดี๋ยวดูเห็บให้